หลังขึ้นปะทะกลางอากาศกับผู้รักษาประตูคู่แข่งจนดั้งจมูกแตกเลือดอาบหน้าในเกมยูฟ่าเนชั่นลีกกับเช็กเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ถึงวันนี้ปฏิทินพลิกผ่านเข้าสู่เช้าวันอังคารเรายังไม่เห็นคริสเตียโนโรนัลโดหยุดพักดูอาการหรือมีทีท่าขอถอนตัวจากแคมป์ทีมชาติโปรตุเกสเลยครับจะในสนามที่หลังออกไปประถมพยาบาลตั้งแต่นาที สิบสามทว่าเพียงไม่กี่อึดใจ ซี อาร์ เซเว่น ก็กลับลงมาช่วยทีมต่อจนจบเกมโดยที่บางช่วงบางตอนแผลยังแห้งไม่สนิทและเลือดยังไหลผ่านพลาสเตอร์ไม่หยุดด้วยซ้ำจากคืนวันเสาร์หลัง matchday ผ่านพ้นไม่ถึง สามสิบหก ชั่วโมงนอกจากจะไม่หยุดพักหรืออย่างน้อยก็รอให้แผลดีขึ้นสักหน่อยแล้วโรนัลโดยังปรากฏตัวครั้งแรกด้วยภาพการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเพื่อเตรียมตัวลงแข่งกับทีมชาติสเปนในศึกเนชั่นลีกเกมสุดท้ายช่วงดึกวันอังคารที่จะถึง ถ้าสังเกตจะเห็นว่าแผลเก่าบริเวณดั้งจมูกยังเหมือนเดิมแต่ที่เพิ่มเติมคือใต้ตาข้างขวากลับมีรอยช้ำเลือดชัดเจน อย่างไรก็ตามนั่นไม่อาจหยุดโรนัลโดได้เลยครับในทางตรงกันข้ามหากไม่มีอะไรผิดพลาด ซี อาร์ เซเว่น น่าจะมีส่วนร่วมในเกมเปิดบ้านรับสเปนต่อเนื่อง ถึงตรงนี้ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มการเล่นระยะหลังสถานะหล่นเป็นสำรองเต็มตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระทั่งเครื่องหมายคำถามว่ารอบนี้คริสเตียโน่หมดแบบหมดทุกหยดแล้วหรือเปล่า แน่นอนหากว่ากันตามเนื้อผ้านี่คือปีที่ยากลำบากของโรนัลโดจริงๆนั่นแหละในวัย สามสิบเจ็ด ย่าง สามสิบแปด หลายต่อหลายครั้งพละกำลังของเขาไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่าเมื่อครั้นยังหนุ่มยังแน่นบางจังหวะเห็นกันจ่าๆว่าแววตายังสู้ใจบอกยังไหวนะแต่ร่างกายไม่อนุญาตเหมือนแต่ก่อนแล้ว ใช่ครับแม้จะพยายามต่อสู้กับสังขารที่ร่วงโรยทว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎแห่งกาลเวลาที่สุดแล้วไม่ช้าก็เร็วการบอกลาครั้งสุดท้ายในฐานะนักฟุตบอลอาชีพของโรนัลโดก็ต้องมาถึงในสักวัน เอาล่ะเรื่องนั้นคงต้องปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของมันไปครับทว่าสำหรับคริสเตียโนโรนัลโด สิ่งหนึ่งที่ตัวเขายังคงพิสูจน์ให้คนฟุตบอลเห็นกันจนเป็นเรื่องปกติและไม่ยอมปล่อยให้โรยราไปตามอายุคือภาพความมุ่งมั่นแววตาที่ไม่เคยยอมแพ้โดยเฉพาะเหตุการณ์ตลอด สองสาม วันที่ผ่านมานี่ล่ะเกมกับเช็คดั้งแตกเลือดไหลไม่หยุดขนาดนั้นความจริงควรต้องพักเต็มที่นี่คงไม่ฝืนเล่นต่อจนจบเกมแล้วทว่าสำหรับโรนัลโดเลือดที่ไหลนำมันเลือดนักสู้ช่วงเวลาที่เหลือคริสเตียโนยังคงสู้ต่อไม่ขอเปลี่ยนตัว เช่นเดียวกับภาพฝึกซ้อมไม่กี่ชั่วโมงให้หลังเมื่อเทียบความสำคัญระหว่างโปรแกรมเนชั่นลีกกับฟุตบอลโลกที่จะมาถึงได้อีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า หากโรนัลโดเลือกจะเซฟตัวเองรักษาสภาพร่างกายเพื่อรอเวิลด์คัพครั้งสุดท้ายในชีวิตก็ย่อมทำได้แต่ก็อย่างที่เห็นครับกัปตันทีมชาติโปรตุเกสขอกลับมาซ้อมต่อเพื่อลงแข่งคืนนี้ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอาจริงๆนับตั้งแต่เลือดสาดในเกมกับเช็กจนถึงวันนี้เรายังไม่เห็นโรนัลโดหยุดพักมากกว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเลยด้วยซ้ำ เป็นความจริงที่ว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎแห่งกาลเวลาหากแต่หันไปรอบๆและกวาดสายตามองนักเตะรุ่นราวคราวเดียวกันจะมีสักกี่คนที่ยังคงมุ่งมั่นทุ่มเทเกินร้อยทุกย่างก้าวจะเหลือสักกี่คนที่ยังสู้ขาดใจแม้สภาพร่างกายมีแต่จะร่วงโรยถดถอย ที่สุดแล้วสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดให้มั่นใจได้เลยว่า passion วันแรกในฐานะนักฟุตบอลเป็นยังไง วันนี้หรือวันสุดท้ายก็ยังคงเป็นอย่างนั้นไม่เปลี่ยนแปลงครับ